แพทย์ชี้อันตราย ซีเซียมลบหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หากถูกเผากลายเป็นไอทำลาย ดี เอ็น เอ ก่อมะเร็ง S P O N S O R E D แพทย์ชี้อันตรายสาร ซีเซียมลบหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หากถูกเผากลายเป็นไอลอยไปตามลมได้เป็นพันกิโลทำลาย ดี เอ็น เอ สิ่งมีชีวิตก่อให้เกิดมะเร็งได้วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์ สมรสพงษ์ละไมแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูและกายภาพบำบัด ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก สำโรส เอ็ม ดี โฟ กลาไม เกี่ยวกับอันตรายของสารซีเซียม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ว่า ถ้า ซี อี เอส ไอ ยู เอ็น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ถูกหลอมเผาไหม้และกลายเป็นไอสามารถออกไปได้เป็นหลักร้อยถึงพันกิโลเมตร ขึ้นกับลมและทำร้ายสิ่งมีชีวิตได้ทั้งการสัมผัสโดยตรง การกินและการหายใจ ซี อี เอส ไอ ยู เอ็น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด จะสะสมในดินน้ำอาหารทำให้เกิดผลเสียต่อสัตว์และมนุษย์ ปลานกไก่หมูหมาแมววัวและอื่นๆ อนุภาคบีตาและรังสีแกมมาจะทำลาย ดี เอ็น เอ ทำให้เกิดมิวเทชันถ้าไม่ตายก็เกิดมะเร็งต่อโดยเฉพาะมะเร็งเม็ดเลือดขาวและไทรอยด์ซีเซียม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด มีค่าครึ่งชีวิต สามสิบ ปีดังนั้นจะใช้เวลาในธรรมชาติไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปีจึงจะสลายหมดคนที่จะได้รับผลกระทบน่าจะหลายแสนและเป็น หนึ่งร้อย ปีจะมีคนเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวและไทรอยด์เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนในพื้นที่เสี่ยงคนที่คิดว่าเสี่ยงต่อการสัมผัส ซี อี เอส ไอ ยู เอ็น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ควรเฝ้าระวังเร่งด่วนเช่นคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียผิวหนังไหม้โดยไม่ทราบสาเหตุรัฐควรเก็บบันทึกข้อมูลอย่างโปร่งใส มีโอกาสที่คนจะสัมผัสปริมาณมาก ยิ่งคนที่อยู่ใกล้ในระยะ ห้าถึงสิบ เมตรน่าจะอันตรายมาก ไม่รู้ว่าระยะจริงที่ปลอดภัยเท่าไหร่ เพราะขึ้นกับความเข้มข้นที่เหลืออยู่ และชิลที่ป้องกัน อย่างไรก็ตามนายแพทย์ สมรสระบุว่าต้องรอการประกาศเร่งด่วนอย่างเป็นทางการและโปร่งใสจากหน่วยงานของรัฐอีกที และทั้งหมดเป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นที่ค้นเอง และไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านปรมาณู S P O N S O R E D